ไหน
<laughs> วัดคลองคู้จ้า จังหวัดพิจิตร
มีอะไรเนี่ย
พาคุณชายมาดูนู่นๆจระเข้ตัวใหญ่ไปดูจระเข้ก่อนไหมคุณชาย
อ้าว เคเฉยรถมาข้างหลัง
อันนี้ทางเข้าวัดจ้ะ
เราจะพาเราไปไหน
นี่
ลงไม่ได้
ตัวใหญ่เท่าที่ที่นู่นไหมคุณชายว่า
เท่าเท่ากันเลย
นู่นจอดตรงศาลา อันนี้อันนี้จะตัวเล็กกว่าเปล่า
โอ้ใหญ่อะเนี่ย ใหญ่
นู่นจอดศาลาก็ได้ไหม ตรงนี้มันสูง นี่จ้าพญาชาละวัน
ลงไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
สูงเหรอนู่นไงตรงนู้นนี่หรือว่าฝั่งนู้นได้ไหม
อืม มันเป็นทางมั้งตรงนั้น
มันสูงเนี่ยตรงนี้ต่ำปะ <laughs> ไม่มีที่ให้จอด
ชีโบชีเบ
<laughs> ที่จอดมันสูงก็เลยลงยากหน่อย
รถเล็กอะ
เดี๋ยวพาลงไปดูด้านนอกกันค่ะ สรุปหาที่จอดไม่ได้
ก็จอดในวัดนี่แหละ
จอดขวางคลองเลยนะคุณชาย
ไปผมลงไปดูตรงนู้น
นี่จ้ะพระอยู่นี่จ้ะ <laughs> คุณชายชี้อะไร ชี้โบชี้เบ
อันนี้เรือที่เขาไปแข่งหรือเปล่าเนี่ย เรือยาวเนี่ย เจ้าแม่
มีศาลเจ้าแม่
อืม
ต้นตะเคียนปะ
เรือ
ไปคุณชายอุ้ยข้างในมีอะไรด้วยน่ะ
ถึงนี่
รูปปั้นอะไรใหญ่ๆอะ
จระเข้
ไหว้พระก่อน
ไป เราจะจอดรถ ทางเลยดูดิ
แต่ว่าโบสถ์เขาปิดอ่ะน่าจะปิดไหม
เล็กปิด
ไหว้พระตรงนี้ก็ได้
วัดคลองคู้ นับเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร ที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ลักษณะเอกลักษณ์โดดเด่นของสถานที่วัดคลองคู้ มีปูชนียวัตถุคือพระประธานในอุโบสถหน้าตักกว้าง สี่สิบเก้า นิ้ว กับพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วรวมสององค์ สร้างพร้อมกับอุโบสถ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง สิบเก้า นิ้ว หนึ่งองค์ หน้าตักกว้าง สิบหก นิ้ว หนึ่งองค์ หน้าตักกว้าง สิบสอง สิบสาม นิ้ว สององค์ แต่น่าเสียดายครับวันนี้ เรามาโบสถ์ก็ปิดครับ
หลวงปู่ทวด หลวงปู่แล้วมั้ง
นี่พระนอน
ภายในวัดมีการ สร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ มากมาย
น่าจะมีครบหมดเลยอะคุณชายดูดิ
เออครบทุก
พระแม่กวนอิมพญานาคก็มี
อย่าง
<laughs> ท้าวเวส
ด้านหลังของศาลาการประเรียนยังมีรูปปั้นแสดงคนที่กระทำบาป แล้วต้องตกอยู่ในนรกเป็นอย่างไร ทั้งนี้ก็เพื่อให้ คนมีความเกรงกลัวต่อบาปนั่นเองครับ บริเวณวัด ร่มรื่นเงียบสงบดีครับ
มาค่ะจระเข้ด้านหน้าวัด นี่เป็นแม่น้ำหรือเป็นคลองคุณชายว่า
มันเป็นคลองเขาเรียกคลองคู
<laughs> มีเรือพายด้วย
นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นพญาชาละวันตัวใหญ่คาบตะเภาแก้ว นอนผงาดขวางคลองน้ำ มีขนาดความยาวถึง สี่สิบเจ็ด เมตร ลำตัวกว้าง หก เมตร สูง ห้าจุดห้า เมตร นับได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองพิจิตรอีกแห่งหนึ่ง
จะถล่ม
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พามาเที่ยววัดคลองคู้จังหวัดพิจิตร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ